ออกเดินทางแล้วค่ะ เดินทางไปแมคโคร อากาศเริ่มร้อนแล้ว ไปหาแอร์คอนครับ ไปหาเครื่องปรับอากาศ นอนบ่ได้ เตาอบ เห็นเขาว่าให้รับมือกับอากาศร้อนที่จะถึงเนี่ย 40 ถึง 50 องศา ป๊าด สิไปอยู่มุมใดของโลกเนาะบัดนี้ โอ้ย 40 ถึง 50 ส่ำอินเดีย ส่ำอันพวกทะเลทรายเขาเอาโลด จักว่าแม่นบ่แม่นเด้อ ถ้าเบิ่งเอาพี่น้อง สงกรานต์นี่ สิขี่รถออกข้างนอกได้บ่บุ สิบ่ไหม้คาที่ซะบ่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย แสงแดดข้างนอกแหม เบิ่งเอา เบิ่งว่าแดดจัดขนาดไหน มาฮอดแล้ว เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน หาเบิ่งแอร์ ดูแอร์ค่ะ
มาดูแอร์ แอร์ด้านนี้เลยครับ รถวันแรกเลย แอร์เคลื่อนที่หรือว่าแอร์ผนัง
แอร์ผนัง
เป็นโหลเลยตัวนี้
แต่มันก็ใช้ได้คุ้มนะ มันใหญ่เกินไปอ่ะ
สีคือจานอยู่เฮียน
นี่อันนี้
อันก็น้อยโพด
แต่ว่าวันนั้นมันใส่ป่นได้นำเด้ อันนี้ 85 บาท อันนั้นเท่าไหร่
อันนี้ 135
นี่ไหม
หลายโพด
หกอัน
เออ ใหญ่กว่านี้บ่ได้บ่
เอาตัวโหลนั่นแหละ ไม่ได้ใช้ก็นี่มันแพงเกินกันอยู่ 25 บาทเอง มันคุ้มกว่า เออ ซื้อเยอะยิ่งคุ้มมาแหละ ถูกแล้ว อันนี้รถไผละมา
หาซ้อน หาซ้อน
ซ้อน
ซ้อนอยู่ทางไหน
จักแล้ววันนี้
สิกินข้าวได้ยัง
โอ้ ถ้วยงามเลย ถ้วยก็
งามอยู่ แต่ว่าลูกหลานเจ้าของสิเฮ็ดแตกถิ่ม
งามอยู่ ซ้อน
เอามันคือสั่นกว่ากัน คือสั่นแฮง
เอายาวแน่ก็ได้ มันสิจับถนัดมือกว่า นำหาผัวบ่พ้อ
หาซ้อนบ่เห็น
ไปได้อีก
หาซ้อนไปกินข้าวบ่
นี่กุ้งเขาไว้นี่มาแล้วอ่ะ น่ากินไหมวะ กลัวสินำหาพ้อ โอ้ ย่างจนว่าเหงา ออกเดินทางได้ สาเหตุออกเดินทางไปโรบินสันอีกต่อไป เพราะว่าแมคโครมีแอร์อยู่แค่สองยี่ห้อพี่น้อง เออ โอ้ โลตัสก็มีหลายยี่ห้ออยู่ แต่ว่ามันมีรุ่นให้เลือกน้อย ราคาค่อนข้างแรง ใจอยู่ ตาบอยก็บอกแล้วแต่มึงกันสิเนาะ ตัดสินใจแล้ววันนี้ มันก็เหมือนกันหมดแล้ว คิดว่า
เขาชาติกันยี่ห้อใดดี
เตรียมเสียเงินบัดนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ เงินแล้วเรียบร้อย เอาเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย เนาะ มันคุ้มค่าครั้งเดียวให้จบ รอเอกสารก่อน รอเอกสารก่อน
เครื่องทำน้ำอุ่นตอนนั้น